สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกทั้งใหม่แล้วก็เก่าด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะ แล้วก็การแบ่งปันเรื่องราวนะคะของคุณเข้ามาเนาะ ก็ทำให้พลังงานเราตรงกันนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับนะการตอบรับทุกคลิปเลย วันนี้เราก็จะมาในหัวข้อ แรนดอม ที่ว่า เขาคาดไม่ถึง เขาคิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะผ่านอุปสรรค แล้วก็นะคะได้รับชัยชนะแล้วก็ชีวิตมีความสำเร็จนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครก็ได้ เป็นคนที่อิจฉาคุณ เป็นคนที่กลั่นแกล้งคุณนะ หรือว่าเป็นศัตรูหมู่มารของคุณก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนี้เมื่อเขาคาดไม่ถึงว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะผ่านอุปสรรคต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ปัญหาต่างๆได้แล้วก็ชีวิตมีความสำเร็จนะ เรามาตรวจสอบพลังงานอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาของคุณนะ ด้วยการกด subscribe และแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็มาคอนเฟิร์มลัคนาราศีกันเนาะ ลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ Saturn คนที่เกิดในวัน โอ้ไม่ใช่ Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ ชาวธาตุไฟ Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำนะ ถามถึงเขาก็มาพอดีเลย Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์นะ ชาวธาตุดิน แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ Aries ราศีเมษชาวธาตุไฟ วีโก้ราศีกันชาวธาตุดินนะคะ อะคอริสราศีกุมชาวธาตุลม แล้วก็แคปิคอนราศีมังกรชาวธาตุดิน ตัวเลขนะคะ วันที่เกี่ยวข้องกับคุณและก็เขา มีเลข สี่ เลขหนึ่ง เลขหก เลขสิบ เลขสิบเอ็ด สิบสาม สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ ลัคนาราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่า ว่าพลังงานของเราตรงกันหรือเปล่าเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนหลายท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามเนาะ เรามาดูนะพลังงานอดีตนะ พวกเขาคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยต้องเป็นแบบไหนนะคะ พลังงานของเขาเป็นใครก็ได้ เป็นคนที่คุณมาถามถึงก็ได้นะ อาจจะเป็นคนรู้จักนะ สังคม คนที่เขาไม่ชอบเรานั่นแหละนะ เขา เขาคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยต้องเป็นแบบไหนในอดีตนะคะ ในสิ่งที่เขาคิด ในสิ่งที่เขามอง หรือว่านะ สิ่งที่เขาเห็น ที่เขานินทาคุณเนี่ย เขาคิดว่าชีวิตของคุณต้องเป็นแบบไหนคะ ชีวิตของคุณต้องเป็นแบบไหน เขามองภาพในอดีตของคุณเนาะ อันนี้เรามาดูความคิดของเขานะคะ ว่าอดีตเขามองว่าชีวิตของคุณต้องเป็นแบบไหน หกถ้วยนะคะ ชีวิตของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยนะคะ แล้วก็ยังไม่ประสีประสานะ ยังเหมือนกับว่าประสบการณ์ชีวิตยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เออ ผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายนะ ชีวิตล้มลุกคลุกคลานนะคะ บางคนบางท่านก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าโดนกลั่นแกล้งเยอะนะคะ เพราะว่าอายุยังน้อยด้วย ประสบการณ์น้อยด้วยนะ โดน เอ่อ บุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง เพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง เพราะว่าเขาเห็นคุณนะ อายุยังน้อย แล้วก็คงที่จะไม่กล้าที่จะนะ มีปากมีเสียงกับเขาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็มองว่าชีวิตของคุณเนี่ย คือแบบเป็นเด็กที่โดน โดน เอ่อ นะคะ โดนครอบครัวนะคะ ถูกครอบครัวทิ้งให้อยู่ตามลำพังนะ ชีวิตก็เลยเหมือนกับว่าดิ้นรนต่อสู้นะ ทำงานเลี้ยงดูตัวเอง หรือว่าบางคนท่านก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เอ่อ เปลี่ยนงานตกงานย้ายงานบ่อยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ทนงานนะ เขามองคุณอย่างเงี้ยนะ เป็นคนที่แบบเหมือน เอ่อ มีปัญหาชีวิตครอบครัวนะคะ เอ่อ พลังงานเนี่ยเหมือนกับว่าพ่อแม่อาจจะ เอ่อ แยกทางกันก็ได้นะคะ แล้วตัวคุณเองก็ ก็ต้องระหกระเหินเร่ร่อนนะคะ ไกลบ้านไกลถิ่นพลัดถิ่นนะ มาทำงานต่างจังหวัดนะ ต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วย แล้วก็คือแบบว่าชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขอะนะคะ คือแบบมีเป็นคนมีปมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เป็นคนที่ไม่มีความสุขอะ เขามองว่าคุณไม่มีความสุขนะ มีปม ปมด้อยในเรื่องของชีวิตครอบครัว เพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนทำให้ครอบครัวแตกแยกก็ได้ ถ้าเป็นพลังงานของผู้ชาย เขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ แต่ถ้าเป็นพลังงานของผู้หญิง เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องเหมือนกับต้องเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัวนะคะ เลี้ยงดูลูกติดอะไรก็ได้เนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมากมายด้วยตัวเองนะคะ แล้วชีวิตไม่มีความสุขนะคะ เปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยก็ได้เนาะ เรามาดูนะคะ พลังงานของคุณเหมือนเป็นพลังงานของเด็กน้อยนะ คนที่มีอายุไม่มากเลยอะนะคะ แต่เขามองว่าเป็นเด็กนะ แต่ไม่รู้ว่าคุณเป็นเด็กหรือเปล่านะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีอายุวัยกลางคนก็ได้นะคะ แล้วนะ ปัจจุบันนี้เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คนเหล่านี้เขามองว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้ เขาเห็นว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร The Tower นะคะ สิบเหรียญ โอ้ เขามองว่าคุณเนี่ยอยู่ดีๆก็รวยอะ อยู่ดีๆก็ประสบความสำเร็จ นะคะ อยู่ดีๆก็นะชีวิตนะเปลี่ยนแปลงผกผัน นะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน เพราะว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า คือพอชีวิตมันย่ำแย่นะคะ แล้วก็มีเจ้ากรรมนายเวรเยอะเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ยมีประสบการณ์ชีวิตเยอะ มีเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะ ผ่านอาชีพการงานมาเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ กลัวในเรื่องของความจนก็ได้นะคะ บางคนท่านคือแบบว่าดิ้นรนขวนขวายทำงานหลายหลายอย่างนะคะ แล้วก็นะศึกษาเรียนรู้นะจนจบปริญญาตรีปริญญาโทนะหรือว่าศึกษาหาความรู้นะคะรอบๆตัวจนสร้างอาชีพสร้างรายได้ทำให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยปัจจุบันเนี่ย นะเพราะว่าเอ่อความโชคร้ายของคุณนั่นแหละ เพราะว่าการที่ตัวคุณเนี่ยนะคือแบบยากจนไง นะครอบครัวคือแบบต้องหาหาเงินเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็เลี้ยงดูคนในครอบครัว นะก็เลยต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องดิ้นรนมากๆนะคะคือไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นะคะทำให้เหมือนตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าเออคุณเป็นคนเก่งมากๆเนาะปัจจุบันนี้ คุณไม่เก็บเอาเรื่องราวอดีต นะคะชีวิตครอบครัวที่ล้มเหลวนะคะมาเหมือนกับว่ามาเปรียบเทียบกับโชคชะตาของคุณอะคุณรู้ว่านะชีวิตของคุณเนี่ยคือแบบเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะคะมีตลอดชีวิตเลยนะเปลี่ยนงานย้ายงานก็ยังเจอเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้เหมือนเดิมอีกอะนะทำให้คุณต้องอยากจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนงานย้ายงานตลอดเวลาพอคุณเปลี่ยนงานมาเจอคนกลุ่มเนี้ย นะเขาก็มองว่าเออเขาคงจะเป็นแบบ เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คอยกลั่นแกล้งคุณอารมณ์นี้นะคะตัวเขามองว่าพวกเขากับคุณเนี่ยเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่แบบ เออ ตามจองล้างจองผลาญชีวิตของกันและกันอ่ะคือพวกเขาจะเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จไม่ได้ นะเขาจะคอยสอดส่องเขาจะดูแล้วก็นะคอยที่จะเหมือนกับว่า ทำให้ชีวิตของคุณไม่ประสบความสำเร็จ ตัวเขาเหมือนเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเป็นสิ่งทดสอบเอ่อเรียกว่า เอ่อคนที่มาทดสอบนะคะชีวิตของคุณโชคชะตาของคุณด้วยนะ อืม เพราะว่าไพ่เดอะจันเมนต์ออกมาคนกลุ่มนี้เหมือนเป็นพลังงานของคนเก่าๆที่นะเป็นเอ่อเพื่อนร่วมงานบริษัทเก่าหัวหน้าบริษัทเก่าก็ได้นะคะแม้คุณจะเปลี่ยนงาน นะย้ายงานมาคุณก็ยังเจอกลุ่มคนแบบนี้อยู่เหมือนเดิม นะคะแล้วเขาก็มองว่าเออการที่คุณเปลี่ยนงานย้ายงานมาเนี่ยก็คงจะเหมือนกับว่าเออมันคงจะเป็นปัญหาเดิมๆแล้วคุณก็คงจะไม่สนใจพวกเขานะคะปัจจุบันนี้เรามาดูซิว่าพวกเขาเหล่านี้ มีความคิดเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ย คือมันเป็นอย่างไรนะคะ มันดีขึ้นหรือว่ามันมันเป็นอย่างไรนะคะ ปัจจุบันนี้เดท เขาบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ยนะประสบพบเจอการเปลี่ยนแปลง นะคะ โดยตัวคุณเนี่ยนะคะ จบเรื่องราวในอดีตนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง นะคะ แก้ไขสิ่งต่างๆ ที่เป็นเรื่องราวในอดีต ความทุกข์ในอดีตอะที่มันเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาซ้ำๆ เหตุการณ์เดิมๆนะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเห็นว่าคุณเนี่ยคือแบบ เหมือนไม่ปล่อยให้มันนิ่งแล้วอะนะคะ ไม่ปล่อยให้พวกเขานะคะ เอ่อ มาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณได้อีก หรือว่ามาทำลายชีวิตของคุณได้อีก เขารู้ เหมือนพวกเขารู้เลยว่าตัวคุณเนี่ยพอประสบพบเจอปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก นะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนฉลาด แล้วก็เรียนรู้เร็ว แล้วก็นะคะ มีการปรับเปลี่ยนนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ แก้ไข นะคะ เปลี่ยนอนาคตของตัวเองได้อะ เหมือนเขาคิดว่าตัวคุณเนี่ยคือแบบไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเลยอะนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตโดยที่แบบว่าระมัดระวัง นะคะ ไม่ ไม่เล่าเรื่องราว ไม่ เอ่อ ให้ใครนะคะ เข้ามาล้ำเส้น เข้ามาก้าวก่ายชีวิตของคุณได้อีก อดีตอาจจะเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่ะคือเหมือนใช้ชีวิต เอ่อ ใช้ชีวิตไม่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ ใช้ชีวิตแบบไม่วางแผน นะคะ ใช้เงินนะ โดยไม่ระมัดระวัง ไม่มีการวางแผน นะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยนะ ปัจจุบันนี้คุณก็เลยเหมือนว่าขวนขวายดิ้นรนหาเงิน เยอะแยะมากมาย ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง นะ คุณศึกษาหา เอ่อ ข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของการต่อยอดเงินด้วยก็ได้ บางคนท่านคือแบบเก่งฉลาดในเรื่องของการ สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างรายได้ หลายๆช่องทาง เอาเงินมาต่อเงินได้ด้วย เขาเห็น เขาเห็นว่าคุณอะเก่งในเรื่องของการลงทุน เขาเห็นว่าคุณเก่งในเรื่องของการที่หาเงินอะนะคะ หาเงินเก่งขึ้นนะ มีรายได้ มีอาชีพเสริมมากขึ้น เพราะว่าอดีตอะคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินไง นะคะ แล้วก็มองว่าอนาคตคุณน่าที่จะเหมือนกับว่าเจริญก้าวหน้านะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินถึงขนาดร่ำรวยได้เนาะ เรามาดูซิว่านะคะ เขาคิดแล้วก็นะคะ รู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่คุณทำ คนเหล่านี้นะคะ คือเขาเห็นคุณเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอะนะ เก่งในเรื่องของการสร้างรายได้หลายช่องทาง เก่งในเรื่องของความรู้ความสามารถ การเอาเงินมาต่อเงิน นะ เก่งในเรื่องของการวางแผนชีวิตนะคะ รู้อนาคตด้วย แล้วเขามองว่าคุณนะคะ จะทำสิ่งใดในอนาคต เขามองว่าคุณคงที่จะเหมือนกับว่า มองหาเออใครสักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้างอะมองหาคู่รักมองหาแฟน นะมองหาความสัมพันธ์ดีๆนะคะคนเหล่านี้คือแบบเหมือนมองว่าคุณเนี่ยคงที่จะไม่อยู่คนเดียวหรอกนะคงที่จะมองหาแฟนหาคนรักนะคนที่เหมาะสมจะมาอยู่เคียงข้างคุณอะนะแล้วก็ หรือว่าบางคนท่านเขาก็มองว่าคุณเนี่ยคือแบบเป็นคนเหงาเป็นคนขี้เหงา ตอนนี้คงจะเหมือนกับว่าเอ่อมองหาคู่รักคนรักมาอยู่เคียงข้าง นะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุณคงที่จะเหมือนกับรวยขนาดเนี้ยนะคะต้องนะหาแฟนต้องหาภรรยาต้องหาสามีมาช่วยใช้เงินแหละ นะเพราะว่าเป็นคนขี้เหงาไงเป็นคนเหมือนกับว่าขาดความรักอ่ะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้ นะคะแล้วก็คือแบบคือต้องมองมองหาคนดีๆนั่นแหละนะแต่คุณก็น่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าพอมีการวางแผนการเงินไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแหละ ก็จะเหมือนกับว่าเลือกคู่ครองคนรักที่แบบ เออเข้ามาเออเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจอะไรเงี้ยนะแล้วเขาก็มองว่าคุณคงที่จะเหมือน คงจะนะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตนั่นแหละนะคะแต่ว่าคือถ้าแบบว่าคือเหมือนตัวเขาเนี่ยนะถ้าแบบเป็นพลังงานของคนที่รักชอบแล้วก็สนใจคุณมองว่าเขา นะเขาคิดว่าคุณคงไม่ชอบเขาหรอก <laughs> อารมณ์นี้นะคะถ้ามีพลังงานของคนมาแอบรักแอบชอบคุณนะแต่ถ้าแบบว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงนะเพื่อนแบบเออเพศเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็มองว่าคุณเนี่ย น่าที่จะเออมองหาใครสักคนนะคะมาอยู่เคียงข้างนะคะในยามแก่ยามเฒ่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพร้อมในเรื่องของการเงินแล้ว เรามาดูซิว่านะคะแล้วพวกเขาเหล่านี้นะคาดไม่ถึง นะในชีวิตของคุณเนี่ยคาดไม่ถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะคือเขาเห็นอะไร คาดไม่ถึงเขาเห็นอะไรนะเห็นตัวคุณเนี่ยนะเป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้ชีวิต นะคะวางแผนในเรื่องของการเงินประหยัดกินประหยัดใช้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณมีก็คือนะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่คบเผื่อเลือก นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าไม่พร้อม ในเรื่องของการเงินการงานแล้วจะไม่นะเอาภาระนะไม่แบบแบกรับภาระในเรื่องของความรักอะ่ะคือไม่ขวนขวายหาความรักเมื่อไม่พร้อม นะคุณจะรอโชคชะตานำพาคู่รักคนรักของคุณเข้ามาโดยที่คุณแบบคือฉันจะไม่ไปแย่งใครฉันจะไม่กล่าวโทษใครว่าใครมาแย่งฉันฉันจะไม่นะเออไปมองหาใครที่แบบคือเขาไม่ได้มารักฉันอะไรเงี้ยคุณจะเลือกคนที่รักคุณจริงๆอ่ะนะคุณจะเลือกคนที่เข้ามาเป็นครอบครัวให้กับคุณจริงๆคุณจะเลือกรักแท้คู่แท้จริงๆอ่ะคุณจะให้จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้คุณจริงๆหรือว่านะคะ พวกเขาคาดไม่ถึงเลยว่าตัวคุณเนี่ยคือแบบจะปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา นะแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ยอมปล่อยให้โชคชะตามันกำหนดคือในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว นะคะคือคุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองนะคะชนะโชคชะตาให้ได้ในเรื่องของความ เอ่อการร่ำรวยการมีเงินคุณไม่ยอมให้โชคชะตากำหนดนะชีวิตของคุณว่าคุณจะรวยเมื่อไหร่แต่คุณจะพยายามนะขวนขวายดิ้นรน นะให้ชีวิตของคุณคือร่ำรวยสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะคุณเป็นคนขยันมากๆนะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ปฏิบัตินะอยู่ในศีลในธรรมมากๆอยู่ในกรอบอยู่ในจารีตประเพณี นะไม่ไม่รีบด่วนในเรื่องของคู่ครองคนรักนะไม่อยากได้ไม่อยากจะไปแย่งแฟนของใครแต่นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเคารพในเรื่องของเอ่อ การที่แบบพยายามนะขวนขวายดิ้นรนในเรื่องของการเงินอะนะการเงินคือแบบว่ายิ่งเราขยันมากเท่าไหร่เรายิ่งรวยเร็วมากเท่านั้นเนาะเออสิ่งสิ่งนี้แหละที่คุณแบบไม่ยอมให้โชคชะตากำหนดความรวยความจนให้กับคุณอ่ะคุณเป็นคนขยันมากๆแล้วก็ดิ้นรน นะแล้วก็สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงคือเรื่องอะไร นะคะเกี่ยวกับคุณ The Chariot นะคะ ชีวิตของคุณเนี่ย คือต่อสู้นะผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายด้วยตัวคุณเองนะคะคุณตัดสินใจนะเลือกเส้นทางชีวิตของคุณนะมีเส้นทางให้เลือกทั้งขาวทั้งดำนะแต่เชื่อว่าคุณน่าที่จะเลือกเส้นทางสีขาวให้กับตัวเอง นะแม้คุณจะเป็นพลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่นะคะความรักไม่สมหวัง หรือว่าชีวิตรักไม่สมไม่สมหวังนะคุณอาจจะถูกแย่งแฟนแย่งคนรักชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขคุณเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายที่ต้องดูแลคนในครอบครัวดูแลลูกแต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ทำก็คือคุณจะไม่ยื้อให้ใครอยู่กับคุณนะคุณจะไม่รั้งให้ใคร นะคนที่ไม่รักคุณอยู่กับคุณคุณจะพยายามที่จะปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระนะเขาอยากจะไปไหนก็ไปสามีอยากจะไปไหนก็ไปภรรยาอยากจะไปไหนก็ไปคุณเหมือนกับว่าเออเลือกที่จะดูแลตัวเองเลือกที่จะดูแลครอบครัว นะคุณรู้สึกว่าตัวคุณแบบคือมันเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเป็นภาระนะเออความรับผิดชอบของคุณหมดอ่ะนะการเงินการงานความรับผิดชอบนะครอบครัว นะคุณก็เลยเหมือนว่าต้องนะพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อตัวเองอดทนเพื่อตัวเองอ่ะแม้คุณจะน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาก็ตามแต่นะคะแต่ พวกเขาเหล่านี้ คาดไม่ถึงเลยจริงๆว่านะโชคชะตามันไม่สามารถที่จะกลั่นแกล้งให้คุณล้มเหลวในเรื่องของการงานได้บางคนท่านเขานะกลั่นแกล้งคุณในเรื่องของเอ่อผลประโยชน์นะคะกลั่นแกล้งคุณในเรื่องของการงานนะแย่งผลงานนะแย่งชื่อเสียงทำลายชื่อเสียงของคุณนะแต่ก็ทำไม่ได้นะคะ สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงนะสิ่งที่คุณสำเร็จได้ เขาคาดไม่ถึงว่าคุณจะนะเป็นคนที่ ไม่โผงผาง นะคะ เป็นคนที่ ทำอะไรนะคะ ไม่รีบร้อนนะ ไม่ด่วนตัดสินใจ ไม่โมโห ไม่โกรธ นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกนะ เป็นคนที่ปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วมากนะ โกรธแป๊บเดียวนะ โกรธง่ายหายเร็วนะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตนะคะ ให้มีความสุข กลับมาโฟกัสที่การเงิน กลับมาสนใจชีวิตของตัวเอง ไม่ ไม่จมปักอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจ แล้วก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา ชีวิตจะล้มเหลวนะ มากี่พัน กี่พันครั้ง กี่พันหนนะ คุณก็ยังนะ พร้อมที่จะ กัดฟันดิ้นรนนะคะ เริ่มชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา นะ ส่วนคุณน่ะ คุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก คุณไม่ได้สนใจว่าใครจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือว่ามากลั่นแกล้งคุณนะคะ แต่คุณจะใช้ เอ่อ ในเรื่องของความพยายามนะคะ การกระทำ ของตัวคุณเองนี่แหละ พิสูจน์ให้คนเหล่านั้นได้เห็นว่านะคะ คุณจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณจะไม่ใช้อารมณ์มาเหนือเหตุผลแน่นอน แม้เขาจะกลั่นแกล้ง นะคะ จงเกลียดจงชังคุณแค่ไหนก็ตาม แม้เขาจะทำลายชีวิตของคุณ แม้เขาจะทำให้ชีวิตของคุณล้มเหลวสักกี่ครั้งพันหน ทำให้คุณตกงาน ทำให้คุณเปลี่ยนงาน ทำให้คุณย้ายงาน แม้พวกเขานะคะ เจ้ากรรมนายเวรอื่นๆนะ จะมาแย่งชิงคนรักของคุณ จะนะสาปแช่งคุณด้วย บางคนบางท่านนะ เล่นของ เล่นคุณไสยแย่งชิงผลงานของคุณ นะคะ แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ นะ คุณก็ยังเป็น King of Pentacles นะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่แบบคนอื่นนะ ที่ไม่ใช่กลุ่มเขาเนี่ย นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ คุณยังมีแบ็กกราวด์ที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เป็น เอ่อ เจ้าแม่ทับทิม หรือว่าบางคนท่านนะคะ บูชาในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อ นะคะ คอยหนุนนำดวงชะตาอยู่นะคะ เอ่อ เป็นเชื้อสายที่แบบเกี่ยวกับคนจีนด้วยก็ได้ หรือว่าบางคนท่านก็ นะคะ บูชาเกี่ยวกับพระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศพ นะ พระแม่คงคานะคะ หรือว่าเกี่ยวกับ พระแม่ตรีมูรตินะคะ ความรักแล้วก็เกี่ยวกับ เอ่อ พระแม่ ยุรคานะคะ ในภาคที่แบบว่าคือภาคที่ดุดุนะคะ ภาคที่แบบแลบลิ้นออกมานะคะ แล้วก็คือตัวคุณเนี่ยคือไม่สามารถที่จะ เหมือนล้มเหลวได้เลยอะ พวกเขาทำอะไรคุณไม่ได้ คุณยังร่ำรวย คุณยังมั่งคั่ง คุณยังแบบสงบนิ่งนะ คุณใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวของเขาเหล่านั้นนะคะ ความโกรธ ความเกรี้ยวกราดที่เขานะคะ มาทำร้าย มาทำลายชีวิตของคุณเขาทำไม่ได้ นะแม้คนเหล่านี้จะไม่สนับสนุนคุณอะแต่ยังมีคนอื่นๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยนะหนุนนำดวงชะตาของคุณอยู่เบื้องหลังแล้วก็บุญกุศลที่คุณทำ นะคะก็เขาคาดไม่ถึงหรอกว่าคุณเนี่ยคือแบบเป็นคนที่ฆ่าไม่ตายจริงๆนะเป็นแมวเก้าชีวิต นะเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งแข็งแรงอะนะเป็นคนที่เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลน่ะคือเขาเขาทำอะไรคุณไม่ได้อะนะคะคือแบบเหนื่อยเปล่าเนาะคนเหล่านี้นะคะคนที่ทำลายชีวิตของคุณเนี่ยนะคือแบบพยายามจะกลั่นแกล้งนานับประการเลยอะนะคะ เออทำให้คนอื่นมาเกลียดคุณนะแต่สุดท้ายแล้วนะคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตให้กับคุณดีกว่า นะชีวิตของคุณ จะประสบพบเจอความสำเร็จนะคะ มากๆเลยนะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูซิว่านะคะ คือเขาคาดไม่ถึงหรอกชีวิตของคุณจะนะคะมาได้ดีขนาดนี้มีความมั่นคงขนาดนี้ นะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต เร็วๆนี้นะคะสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตเร็วๆนี้ Queen of Swords นะคะคุณต้องนะได้รับความยุติธรรม นะคะสิ่งที่เขาทำกับคุณ คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะในในการกระทำนะในสิ่งที่คุณได้รับอ่ะนะอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งนะความความไม่ได้รับความรักความเมตตา นะผลงานหรือว่าเออบุญกุศลที่คุณทำเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเออนะที่ผ่านมาคุณทำบุญคนไม่ขึ้น นะคะคุณช่วยเหลือเขาคุณรักแล้วก็เมตตาเขาไว้ใจเขา นะแต่สิ่งที่คุณ นะได้รับจากเขาเนี่ยคือแบบ คือเขาหักหลังคุณในบางคนบางท่านนะคดโกงเงินช่วยเหลือเงินไปให้ยืมเงินไป นะคะก็ไม่คืนนะอนาคตที่คุณจะได้รับอะนะคะคือเขาอะตัวเขาเองอะที่เขาโกงเงินคุณไปอะเขาก็จะถูกโกงเหมือนกันเขาก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนกันส่วนตัวคุณเนี่ยจะได้รับโอกาสดีๆนะ The Empress อะชีวิตของคุณมีความสุขมากๆคุณจะต้องไม่เหนื่อยเปล่าแน่ๆนะในสิ่งที่คุณทำบุญกุศลที่คุณทำนะคุณเหมือนกับว่าถือลูกโลกไว้คุณจะได้มรดกทรัพย์สินที่ดินนะคะอสังหาริมทรัพย์มีเงินมาซื้อนะคะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินน่ะแล้วคุณจะเป็น The Empress อะนะคะโดยที่แบบว่า เอออาจจะมีโอกาสที่แบบมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆมากๆเลยอะนะเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกต่างๆหรือว่าจะได้ของคืนก็ได้นะคะเขาจะแบบ ร้อนรนนะคะดิ้นรนเขาจะเหมือนกับว่าหาของมาคืนคุณก็ได้อะเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณสูญเสียไปคุณจะได้คืนทั้งหมดนะคะเพราะว่าถือลูกโลกไง นะคะก็ ก็รอดูกันต่อไปนะว่าชีวิตของคุณอะนะจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน นะสำหรับคนที่ทำดีแล้วก็ปฏิบัติดีนะคะไม่เคยคิดร้ายกับใครเนี่ยนะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรารับเอาพลังงานด้วยนะคะ สายแล้วเราต้องไปหาอาหารกินแล้ว นะคะ ส่งผ่านพลังงานนะคะ ความโชคดี มีโชคลาภความสำเร็จให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ กด subscribe เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็กำลังใจที่เปี่ยมล้นนะคะ สวัสดีค่ะ